Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my
เอ๊ะ มีตี้หนึ่งนะครับ ลงกับเรานะ โอ้ย ลงพื้นไปดิ โอเค สวย ไม่มีปืนเนี่ย เทรดลงไปข้างล่างเลยนะครับ โอเคครับ พอจังหวะเนี้ยเราลงมาแล้วใช่ไหมจากด่านฟ้าเนี่ย เรา rotate ลงมาข้างล่างเนี่ย ถ้าเราได้ปืนนะ เป็นเนี่ย เอ็ม สิบหก เนี่ย เรารีบ move ออกเลยนะครับ หรือว่ารีบวิ่งออกไปเลยนะ ไปโกดังไปไหนก็ได้นะครับ ซึ่งการเล่น หนึ่งสี่ เนี่ย ถ้าโดนยัดมาอย่างเงี้ย เราใช้เป็น เอ็ม สิบหก เนี่ย สู้ไม่ไหวแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย หืม หืม หลังคนปะเนี่ย ข้างหลังก็มีนะครับ เอาข้างหลัง อือหือ เอาข้างหลังก่อนได้นะ พอเราเข้ามาในโกดังแล้วเนี่ย พอได้ปืนเสร็จมันมีข้างหลังกับข้างหน้าใช่ไหมครับ การเล่นง่ายๆนะ ข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างห่างแล้วมันมีระยะวิ่งนะครับ ที่เขาจะวิ่งมาหาเรานะ แต่ข้างหลังเนี่ยเราวิ่งไปแล้วเจอเลย เพราะฉะนั้นให้เรานะครับ จัดการข้างหลังก่อนหรือว่าฆ่าตัวหลังก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดนทั้งหน้าทั้งหลังลุมนะ อ่า โอเค เข้าใจนะครับ ไป เราไปต่อกันเลย หน้าผมหลังกล้อง น็อก น็อก ปั๊มยานะ ทันอยู่ครับ เพื่อนเขาน็อกไปเยอะอยู่ เขาไม่กล้าเข้านะ บอส อ่า พอเรายิงตัวข้างในเสร็จเห็นไหมครับ จะมีคนวิ่งมาชาร์จเรานะจากตึกวายอย่างเงี้ย ปุ๊บผมหันมาเนี่ย ผมฟังเสียงแล้วมาแล้วยิงไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องโถมเข้ามาแน่นอนครับผม พอยิงไว้ก่อนเสร็จเนี่ย เขาน็อกแล้วใช่ไหม แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีระเบิดเข้ามาเห็นไหม มันจะมีระเบิดมาตกข้างๆผมเห็นไหม ผมก็เลยต้องรีบวิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็ไปยิงอีกตัวนึงคือดวงดีที่บอทอ่ะ มันมาช่วยไง แล้วไอ้ตัวนั้นมันยิงบอท ผมก็เลยยิงตัวนั้นได้ อ่า พอหลังจากนั้นนะครับ ให้พอระเบิดมันระเบิดแล้วให้กลับมาเล่นที่เดิมนะ แล้วก็ปั๊มเลือดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไปดูกันต่อครับว่ามันจะเป็นไงต่อ ไป
บอส ผมต้องเปลี่ยนปืนนะครับ โอเค มาเขาน็อกไปสองแล้วนะ ต้องรีบไปเคลียร์นะครับก่อนที่เขาจะชุบได้
อ่ะ พอผมวิ่งมาตรงเนี้ย ผมจะไม่วิ่งเข้าไปข้างในตัวอาคารนะครับ เพราะว่าตัวอาคารเนี่ยมันจะเป็นช่องเห็นไหมช่องเดียวถ้าวิ่งเข้าไปนะครับ มันจะโดนยิงง่าย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะวิ่งอ้อมนะ อ่าผมจะใช้วิธีการวิ่งอ้อมนะครับ เพื่อดูว่าเขาอะอยู่ตรงไหนกันนะครับ อาจจะชั้นบนหรือชั้นล่าง ดีกว่าเราวิ่งเข้าไปตรงๆนะครับ ถ้าวิ่งเข้าไปตรงๆเนี่ย แล้วเขาชุบเพื่อนขึ้นมาได้มีสองคนเนี่ย เราจะเล่นยากมากนะครับ ก็เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการอ้อมนะครับ
อยู่บนนี้นะครับ โอเคหมดนะครับ พยายามฮิปไฟไว้นะครับเมื่อกี้ ก็คือขึ้น scope แล้วยิงนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็ลด scope ออกนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่ควร ถ้าผมแนะนำจริง ถ้าไม่ถนัดไม่ต้องขึ้น scope ครับ มันจะทำให้เสียจังหวะมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้
โอเคครับ เราจะมาดักขอบวงนะครับ ก็คือให้สังเกตง่ายๆนะ เวลาเราจะไปดักขอบวงนะครับ เราจะดูว่าวงเนี่ยมันบีบมาจากเมืองไหน อ่า จากภาพตรงเนี้ยของผมเนี่ย มันบีบพาราไดซ์มานะครับ ก็คือพาราไดซ์เนี่ยต้องวิ่งมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ลายเครื่องบินเนี่ย ตอนที่เรามองตอนแรกเลยก็คือมันลงพาราไดซ์ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนอยู่พาราไดซ์นะครับ แล้วก็ต้องมีคนวิ่งมาในทาง อ่า วิ่งมาเข้าวงแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปดักนะ วิธีการดูก็ง่ายๆครับ แบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดักขอบวงกันเลยครับ
มีนะครับ ดักตรงนี้นะ เห็นตัวเดียวนะครับ เขาดักผมปะวะ ตัวเมื่อกี้ปะ เหมือนจะใช่นะครับ ว่าใช่นะ ตัวเมื่อกี้แหละ ตัวเดียวเหรอ เพื่อนเขาน่าจะยังไม่มานะ มาละ
<laughs> Yeah, boy.
เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ เฮ้ย หน้าผม ย้อมแมว เขามาย้อมแมวนะครับ ซ้ำได้ซ้ำไปเลยนะ เหลืออีกตัวนึงนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่ามาดูนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเขา ของบูทแคมป์นะ หรือว่าทางที่ปลายหน้าต้องวิ่งมานะครับ ก็คือให้เรามาสังเกตจาก kill feed นะ พอเราเห็น kill feed แล้วมันไม่มี แล้วก็ดูรอบๆเรานะครับ มันไม่มีรอยปืนขึ้นนะ อ่า ซึ่งแสดงว่านะครับเขาอยู่ค่อนข้างไกลตัวเรานะครับ ให้เราคิดไปเลยว่าเขาน่าจะอยู่ประมาณปลายน่านนะครับ หรือว่าฝั่งรูนนะครับ ก็เราก็มาดักได้นะครับ ทางที่เขาต้องวิ่งขึ้นมานะ ก็ สังเกตง่ายๆนะครับ ดู kill feed แล้วก็ดูรอยปืนนะครับ ว่าถ้าเขายิงกันน็อกแล้วเนี่ย มันไม่มีเสียงปืนไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ บริเวณเราเนี่ยประมาณสองถึงสองร้อยถึงสามร้อยเมตรเนี่ย แสดงว่าให้เรา คิดไว้เลยนะครับ ว่าเขาอยู่ประมาณนี้ครับ พวกรูนกับปลายน่านนะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งขึ้นมาหาเรา ซึ่งเราสามารถดักได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีคนวิ่งขึ้นมาหาผมไหมนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
น็อกหนึ่งเพื่อนเขาต้องขึ้นมานะครับ หืม ไปเลย หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
จังหวะสุดท้ายนะครับ ให้เขาบุกมานะ แล้วเราเนี่ยตั้งรับอยู่ใน พื้นที่ที่เราได้เปรียบครับ แล้วก็ สมาธินะครับ แยกเสียงซ้ายเสียงขวาให้ออกนะครับ อ่า แล้วได้เปรียบอีกเรื่องนึงคือเรามีเวกเตอร์ หรือว่ามีปืนระยะประชิดนะครับ ซึ่ง แน่นอนแหละว่าถ้าระยะประชิดเนี่ยเรากินขาดแน่นอนครับ เราไม่ต้องพีพามนะครับ รอเขาบุกมาแล้วเราก็ค่อย สวนทีเดียวครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ บ่นของผมนั่นเอง โอเคครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะเป็นเทคนิคอะไรหรือจะเป็นวิธีการเล่นอะไรก็กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เรียบร้อยฮิว ชนะไปดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.